กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บันทึกการเดินทาง เส้นทางมุ่งหน้าเข้าสู่ ศูนย์ผู้อพยพ พม่านะครับ ริมแม่น้ำเมย พิกัดที่ชัดเจนผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับกราบขออภัยด้วย เส้นทางทางเข้า หมู่บ้านนะครับหรือศูนย์พักพิง ผู้อพยพนะครับ สภาพทางค่อนข้างดีนะครับ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นป่านะครับ ฝั่งขวามือจะเป็นแม่น้ำตลอดทางที่เราวิ่งไปนะครับ เส้นทางนี้ขี่สบายมากขี่แบบชิวๆไม่มีอุปสรรคอะไรเยอะครับ เพราะว่าช่วงผมไปเป็นหน้าฝนเนาะ นะครับ ตอนนี้เริ่มถึงด่านทางเข้าแล้วนะครับ อันนี้นะครับ เริ่มสับสนเส้นทางเริ่มถามทางกันแล้ว เริ่มงงกันแล้ว เริ่มปรึกษากันแล้วนะครับ จะไปทางไหนดีอะไรดี เราจะข้ามแพ ไปลงเส้นแม่สอดไหม หรือว่าเราจะไปเส้นแม่ละมาดต่อหรือยังไง ก็ปรึกษากันนะครับ คือก็ถกเถียงกันอยู่หาข้อยุติกันนะครับ ว่าจะไปกันทางไหน เพราะเส้นทางที่เราไปกันนะครับ บอกได้เลยว่าถ้าเข้าถึงศูนย์ ผู้พักพิงผู้อพยพนะครับ เราจะไม่สามารถถามทางใครได้เลย เพราะเราคุยกับชาวบ้านไม่รู้เรื่องนะครับ เราจะคุยรู้เรื่อง อยู่แค่คนที่เฝ้าประตูคนดูแลนะครับ ทางเข้ากับทางออกเท่านั้นนะครับ สัญญาณโทรศัพท์ไม่มี เปิด Google Map ไม่ได้ เปิด GPS ไม่ได้นะครับ คุยกันรู้เรื่องแล้วครับ ตัดสินใจนะครับ ด้นกันต่อ นะครับ ไปสบายๆ นี่แหละครับคือการผจญภัย ไม่ถูกทาง ก็แค่หลง เราก็เดินทางเราไปเรื่อยๆนะครับ เริ่มเจอเด็กเจอชาวบ้านนะครับ ในหมู่บ้านมีมอเตอร์ไซค์ ใหม่มาก ไปสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มไปเจอ นักเรียนนักศึกษานะครับ นะครับเริ่มสับสนกับเส้นทางเล็กน้อยนะครับ เริ่มเจอนักเรียนแล้ว นะครับเริ่มเจอสาวแล้วเอาละ มีร้านค้านะครับแต่เราไม่กล้าซื้อเพราะเราคุยเขาไม่รู้เรื่อง นี่จอดถามทางหน่อยเป็นไร
พูดไทยได้ไหมครับ พูดไทยได้ไหม
คุยไม่รู้เรื่องไปต่อ
มีสัญญาณมายัง
นะครับเริ่มหาสัญญาณโทรศัพท์กันแล้วเริ่มดูโทรศัพท์
เอางี้เขาบอกอ่ะถ้า เข้ามาแล้วอ่ะให้วิ่ง เข้าถ้าถึงศูนย์อพยพแล้วไอถึงศูนย์อพยพแล้วให้วิ่งเข้าไปใช่ไหม
เอาออกขวา
อ่า แต่ถ้าเกิดว่าถ้าสั่งไว้ถ้าเจอข้ามพงข้ามแพอะไรอ่ะอย่า เพราะว่าเขาต้องการเงิน
อ๋อ
คือจะให้เราไปลงตากอ่ะแล้วตากอยู่ห่างจากที่เราจอดรถอีก300 200-300 โล
กาดที่ลงไงติดชายแดนเลยที่ลงไว้
ชิบหาย
นะครับเดินทางกันต่อคุยกันเสร็จแล้ว บอกได้เลยครับว่าทริปนี้ เป็นทริปที่ผจญภัยสุดๆวัดดวง หลงไม่หลง เราจะไม่โกรธกันนะครับในการเดินทาง ตกลงกันแล้ว เพราะว่าเราออกนอกเส้นทางจากทริปใหญ่ค่อนข้างเยอะ ชุดนี้ผมไปร่วมเดินทางกับทริปใหญ่นะครับ คือทริปของเสี่ยยูแปดริ้วนะครับ ซึ่งไปมอบของบนดอย พอเสร็จพิธีกรรมแล้วพิธีการแล้วผมก็แยกตัวออกมาต่างหากกันครับ
อะไรเปล่ากินอะไรเปล่า กินอะไรก่อนเปล่า
ก็ คณะการเดินทาง
ไม่อะ
ของกลุ่มพวกผมนะครับก็มีอยู่แค่ไม่กี่คัน
คุยกับเขาไม่รู้เรื่อง คุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
เรื่องเขาไม่เรื่อง
เออ
มันมีอยู่เท่าที่เห็นในคลิปนี่แหละครับ
ไปเราออกหน้าก่อนไป
นะครับเพื่อนหาย เสียดายนะครับว่า ต่อจากนี้ คือผมลืมเปิดกล้อง พลาดช็อตเด็ดๆไปเยอะมาก เส้นทางสวยๆ ที่ออกจากตรงนี้ คือไม่ได้บันทึกเลยลืมเปิดกล้อง ไม่แน่ใจว่าวันนั้นลืมเปิดกล้องหรือว่ากล้องแบตหมดนะครับ แต่ในคลิปคือผมเป็นคนปิดกล้อง สังเกตฝั่งขวามือนะครับ จะเป็นแม่น้ำ ตลอดเส้นทางเลย ผิดทางกันบ้าง หลงกันบ้าง แต่ก็สนุกดีนะครับ การเดินทางแบบนี้ ในการเดินทางและท่องเที่ยว แบบนี้นะครับ จุดประสงค์ มันไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่มันอยู่ระหว่างการเดินทางครับว่าเราจะเจออะไรบ้าง มีความสนุก มีความทุกข์ มีความกลัว ครบทุกชีวิต ครบทุกรสชาติชีวิตเลยครับ ก็ยังไง ฝากทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป ต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ พูดผิดนะครับขออภัย สำหรับคลิปนี้ ก็จะจบลง กับศูนย์พักพิงผู้อพยพนะครับ ทริปหน้า หรือคลิปหน้านะครับ ต่อจากนี้ จะเป็นคลิป เป็นเส้นทางกลับแล้วนะครับ เส้นทางขากลับก็สวย ไม่ใช่น้อยไปกว่านี้เลยนะครับ โอเค ยังไงก็ ขอกราบลาทุกคนแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
อันเนี้ยคือศูนย์อพยพนะ ถ้า เขาบอกว่าถ้าไป